เวลาพูดถึงเรื่องงานวิจัยเนี่ยนะครับ หลายคนมักจะไปสะดุดกับคำว่าสถิติใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นกำแพงใหญ่ ๆ เลย แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูครับทำให้เรื่องที่เคยน่ากังวลเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสุดๆสำหรับงานวิจัย
ก็ขอเริ่มต้นด้วยคำพูดที่ให้กำลังใจจากรศดรพูนพงษ์สุขสว่างเลยนะครับ ที่บอกว่าเปลี่ยนสถิติให้เป็นเรื่องง่าย ซึ่งคำพูดนี้แหละครับ เป็นเหมือนคำสัญญาเลยว่า เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้จะเน้นไปที่ความเรียบง่าย แล้วก็ความเข้าใจได้ง่ายเป็นหลัก
เอาละครับนี่คือหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องความท้าทายที่จำเป็น หลักการสำคัญ ชุดเครื่องมือของนักวิจัย ไปจนถึงทางออกที่ทั้งฟรีและทรงพลัง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเส้นทางข้างหน้า เราจะค่อยๆ ไล่ไปทีละเรื่องเลยครับ
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ความท้าทายที่จำเป็น คือต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าสถิติเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวไปสักหน่อยในตอนแรก แต่จริงๆแล้วมันคือหัวใจสำคัญเลย เป็นเหมือนเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนงานวิจัยในทุกๆ สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นสังคมศาสตร์ไปจนถึงเทคโนโลยี แล้วหัวใจของสถิติคืออะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วมันก็คือการหาเครื่องมือที่ใช่ มาช่วยตอบคำถามวิจัยของเราให้มันตรงจุดที่สุดนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยการเลือกวิธีการทางสถิติที่ถูกต้อง โอ้โห อันนี้คือเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของงานวิจัยเลย โอเคครับ มาถึงหลักการสำคัญกันบ้าง เพื่อที่จะให้เรามั่นใจมากขึ้นเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งของสถิติกันก่อนเลย
นั่นก็คือเรื่องของการแจกแจงแบบปกติ หรือที่เรียกกันว่า normal distribution พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือรูปแบบของข้อมูลที่ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปกองกันอยู่ตรงกลาง แล้วก็จะค่อยๆ น้อยลงไปเรื่อยๆ ที่ด้านซ้ายกับด้านขวาเท่า ๆกัน ลักษณะมันก็จะออกมาคล้ายๆ กับรูประฆังคว่ำนั่นแหละครับ
แล้วไอ้เจ้าโค้งระฆังเนี่ยมันมาจากไหนกัน ภาพนี้อธิบายได้ดีมากๆเลยครับ คือมันเริ่มจากเราเอาข้อมูลดิบมาสร้างเป็นกราฟแท่งหรือ histogram ก่อน จากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมตรงจุดกึ่งกลางของแต่ละแท่งเข้าด้วยกัน พอเราเอาแท่งกราฟออกไป แล้วปรับเส้นให้มัน smooth ขึ้น ปิ๊ง เราก็จะได้โค้งรูประฆังที่คุ้นเคยกันดีออกมานี่เอง ทีนี้มาถึงข่าวดีกันบ้างครับ คือสมัยนี้เนี่ยนักวิจัยไม่ต้องมานั่งคำนวณสูตรสถิติที่มันยุ่งยากซับซ้อนด้วยตัวเองแล้ว เพราะว่าเรามีชุดเครื่องมือที่เป็นซอฟต์แวร์เก่งๆ มาคอยช่วยเราแล้วครับ ในสไลด์นี้ก็จะเปรียบเทียบเครื่องมือหลักๆ ให้เห็นกันชัดๆ เลยนะครับ อย่าง Excel ที่ส่วนใหญ่มีกันอยู่แล้ว ก็จะเหมาะกับงานวิเคราะห์พื้นฐาน ขยับมาที่ SPSS อันนี้จะ Advanced ขึ้นมาสำหรับงานสังคมศาสตร์โดยเฉพาะ แต่ก็มีค่าใช้จ่าย แล้วก็จะมี Jamovi ที่น่าสนใจมากเพราะเป็นของฟรี แต่ความสามารถนี่ครอบคลุมเลย ซึ่งความแตกต่างตรงนี้แหละครับที่เป็นข้อมูลสำคัญมากๆ ในการตัดสินใจเลือกใช้ พอเห็นความแตกต่างเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว ก็น่าสนใจใช่ไหมครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันที่ทางออกซึ่งทั้งฟรีและทรงพลังกันดีกว่า โดยเฉพาะสำหรับนักวิจัยที่มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาครับว่า แล้วจะทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าซอฟต์แวร์เฉพาะทางที่ต้องใช้เนี่ยมันแพงเกินไป หรือว่ามันหามาใช้ไม่ได้จริง ๆ นี่คือปัญหาใหญ่ที่นักศึกษาหรือนักวิจัยอิสระหลาย ๆ คนเจอเลยครับ และนี่คือประเด็นที่ต้องซีเรียสกันหน่อยนะครับ อย่างที่แหล่งข้อมูลของเราได้ย้ำไว้เลยว่า เราขอซีเรียสอย่างเดียวครับ เรื่องโปรแกรมที่เราใช้นั้นเป็นโปรแกรมที่ถูกต้องลิขสิทธิ์หรือเปล่า คือมันสำคัญมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับงานวิจัยที่จะต้องตีพิมพ์เนี่ย การใช้เครื่องมือที่ถูกกฎหมายเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลย และนี่แหละครับคือคำตอบของปัญหาทั้งหมด ขอแนะนำให้รู้จักกับ Jamovi ครับผม ซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยตรงเลย จุดเด่นของมันก็คือเป็นของฟรี ถูกลิขสิทธิ์ และก็ทรงพลังมากๆด้วย เรามาดูคุณสมบัติเด่นๆ ของ Jamovi กันดีกว่าครับว่ามีอะไรเจ๋งๆ บ้าง อย่างแรกเลยคือมันฟรี 100%ครับ พัฒนาโดยทีมเดียวกับภาษา R ซึ่งน่าเชื่อถือมากๆ ที่สำคัญคือผลลัพธ์มันอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะ คือพอเราแก้ข้อมูลปุ๊บ ผลก็เปลี่ยนตามปั๊บ และยังนำเข้าไฟล์จาก SPSS หรือ Excel ได้สบายๆ แถมผลลัพธ์ที่ได้ออกมายังจัดรูปแบบตามสไตล์ APA มาให้เรียบร้อย ก๊อปไปวางได้เลย โอ้โห ทั้งหมดนี้มันช่วยให้นักวิจัยโดยเฉพาะมือใหม่ทำงานได้สะดวกขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ ถ้าจะให้ชี้จุดแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องการวิเคราะห์แบบเรียลไทม์นี่แหละ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมแบบเดิมๆ อย่าง SPSS เนี่ย เราสั่งวิเคราะห์ ได้ผลลัพธ์ อ้าว มีข้อมูลใหม่ ก็ต้องกลับไปสั่งวิเคราะห์ใหม่ทั้งหมดอีกรอบ แต่สำหรับ Jamovi ไม่ใช่เลยครับ เราสั่งวิเคราะห์ครั้งเดียว พอมีข้อมูลใหม่เพิ่มเข้ามา ตารางเอยกราฟเอยมันอัปเดตให้เราเห็นทันทีเลย คือมันประหยัดเวลาไปได้เยอะมาก แล้วก็ทำให้เราทดลองอะไรกับข้อมูลได้ยืดหยุ่นกว่าเดิมมากๆ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่า แล้วเส้นทางข้างหน้าล่ะ เราจะเริ่มต้นการเดินทางในงานวิจัยของเรากันยังไงต่อ สิ่งที่อยากจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ เมื่อเรามีความรู้พื้นฐานที่ถูกต้อง บวกกับเครื่องมือที่เข้าถึงง่ายสุดๆ อย่าง Jamovi แล้วเนี่ย การวิเคราะห์สถิติมันก็ไม่ใช่กำแพงหรืออุปสรรคที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการวิจัยที่เราสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญครับว่า ในเมื่อวันนี้เครื่องมือมันเข้าถึงง่ายกว่าที่เคยเป็นมาคำถามสำคัญข้อต่อไป ที่งานวิจัยของเราจะตอบคืออะไร